สวัสดีค่ะ FC นี่นะคะวันนี้ แม่ก็ย้ายมาอยู่ที่บ้านหลังใหม่แล้วเนาะ แม่เพิ่งมาถึง นะคะสภาพประตูหลังบ้านจะเป็นอย่างนี้นะคะ คือมีแต่ประตูไม้ไม่มีประตูเหล็กดัด แม่จะสูบออกไปนะคะ ส่วนนี้หลังบ้านตรงเป็นที่ ซักล้างอะนะคะ ก็จะเป็นกำแพง <coughs> กำแพงยาวไปค่ะ ก็ ด้านหลังกำแพงก็จะเป็น ป่ากฐินนะคะ เป็นอย่างนี้ นี่คือสภาพในบ้านนะคะ แม่ก็ยังไม่ได้ทำความสะอาดไม่ได้อะไรทีนะคะ เพราะเพิ่งขนของมาพ่อปิดตูหลังบ้านที ซึ่งมีบานเกล็ด2บาน ส่วนนี้จะเป็นประตูหน้าบ้าน ก็เห็นนะคะ <coughs> โอ้ย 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 ซึ่งย้อนแสงอีก ซึ่งถ้าเปิดออกไปก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้เลยค่ะ คือจะไม่มีเหล็กดัดนะคะ จะไม่มีเหล็กดัด ไม่มีประตูเหล็กดัด จะมีแต่ประตูไม้ ซึ่งไม่สามารถที่จะกันน้องแมวเด็กๆออก ไม่ให้ออกไปได้อะค่ะ นอกจากว่าแม่ต้องปิดประตูตลอดเวลา นะคะ แต่โชคดีว่าหน้าบ้านจะเป็นอย่างนี้ ย้อนแสงนะคะ เพราะว่าทางทิศตะวันตก หน้าบ้านจะกว้าง นะคะ มันย้อนแสง แม่ก็ให้ FC ดูคร่าวๆก่อนนะคะ ว่าสภาพบ้านเป็นแบบไหน แม่ถึงได้แบบขอระดมทุนในเรื่องการขอทำประตูเหล็กดัดเพื่อกันไม่ให้เด็กๆสี่ขาออกไปนะคะ ซึ่งมันจะเป็นอย่างนี้ นี่ค่ะ หน้าต่างบานเกล็ดซึ่งมีอยู่2บาน ซึ่งณตอนนี้แม่ต้องปิดประตูไว้ก่อนค่ะ เพราะว่าเด็กๆยังตื่นที่แม่กลัวว่าน้องๆจะหลุดออกไป แม่ก็ขอความเมตตาจาก FC นะคะ FC ท่านใดที่เมตตาจะช่วยสมทบทุนในการทำประตูกั้นเด็กๆเพื่อความปลอดภัยของเด็กๆนะคะ ทัก LINE ID หรือว่าโทรหาแม่ตามเบอร์ที่แม่ได้ปักลิงก์ไว้ได้นะคะ เมตตาเด็กๆบ้านแม่อ้อยด้วยนะคะ FC แม่กราบขอบพระคุณทุกท่านไว้ล่วงหน้านะคะ สำหรับความช่วยเหลือในครั้งนี้เพื่อความปลอดภัยของเด็กๆโดยตรงเลยค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดเขาหลุดไปเนี่ย แม่คิดว่าคงจะหาไม่เจอแน่ๆ หลังบ้านก็เป็นป่าหน้าบ้านก็มีน้องหมาจรเหมือนกัน <coughs> แม่ก็ ขอความเมตตาจาก FC ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ